บอลยายมีง่วงพันตัว มีเงินพันล้าน ยายยกให้หลานหมดเลย
แล้วมันอยู่ไหนอะครับยาย
บนโลกสมัยใหม่จะมีจำนวนผู้ใช้สื่อดิจิตอลมีเดียเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล โอกาสจะเปิดกว้างมากขึ้นสำหรับผู้ผลิตงานสร้างสรรค์ผ่านสื่อดิจิทัล ที่คณะดิจิทัลมีเดียมหาวิทยาลัยศรีปทุม เราจะใช้เวลา สี่ ปี เปลี่ยนคุณจากคนธรรมดาเป็นมืออาชีพทางสื่อดิจิทัล ครอบคลุมทุกสาขาวิชา ด้วยการสอนที่ทันสมัย โดยคณาจารย์และผู้เชี่ยวชาญระดับแถวหน้าของวงการ ที่คณะดิจิทัลมีเดียมหาวิทยาลัยศรีปทุม เราจะทำให้ สี่ ปีของคุณ หมุนไปด้วย speed เดียวกับโลก